โอเคครับคนดูเราอยู่กับเกม Blue Archive นะครับผมวันนี้เราเป็นผู้เล่นใหม่เนาะเราคลิปนี้ไม่ได้ทำมาเพื่ออะไรนะคือกูจะมาสุ่มตัวเล่นนะผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกว่าตัวอะไรดีแต่ที่กูรู้คือตัวไหนดาวเยอะคือตัวนั้นแม่งต้องดีแน่นอนเอาเป็นว่ากูจะมาสุ่มเล่นโอเคปะเอาแบบถ้าสมมติได้ตัวดีก็แบบให้คนดูอิจฉาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับน้องๆโอเคเรามาเริ่มเปิดกันดีกว่านะผมมีอยู่ 5,700 เพชรนะครับผมตอนนี้อันนี้เป็นตู้ปกติอันนี้คือตู้เพิ่ม rate เนาะ ลองดูตู้ปกติดิตู้ปกติมีอะไร ตู้เพิ่ม rate คือ เดี๋ยวขอดูของก่อนนะ มีอะไรบ้างเนี่ยโอ้ มิโดริเหรอ น้องมิโด ไม่เห็นมีอะไรเลยมีแค่นี้เหรอ โอ้ อะไรเนี่ย อัตรารับ เดี๋ยวดูสิ ว้าว3ดาวโอ้อัตราได้รับ 0.7 what the fuck ยิงเช็ดโอ้ my fucking god มันจะได้ไหมนี่ เอาเป็นว่าได้อะไรก็คุ้มเชื่อผม เชื่อใจในดวงของผม จงเชื่อใจในดวงของผมดูไว้ ดูไว้แล้วทำตาม กดค้าง3วิ1 2 3แล้วกดอันนี้อีก3วิ1 2 3แล้วก็ปล่อย โอเคเชื่อใจจงเชื่อใจ จงเชื่อใจ ดูไว้ โอ้โห ดูลายเซ็นนี้ไว้นะครับคนดูลายเซ็นนี้คือแบบใช้ได้แบบคือต้องแบบ คือต้องแบบ แบบได้แน่นอนนะครับน้องๆเซ็นไปเลย D P D ครับ ได้แน่นอนครับเชื่อผม โอ้โหลายเซ็นนี้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ใครที่บอกใครที่รู้นะว่าตัวละครตัวไหนดีก็บอกผมได้นะครับว่าผมได้อะไรไปบ้างเนาะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าผมเพิ่งเล่นนะนั่นแหละประมาณนั้น ผมก็ได้อะไรกันเนี่ยโอ้เลอะเทอะเลอะเทอะเลอะเทอะโอ้ ได้3ดาวคือกูคุ้มโอเคป่ะ กดค้าง3วิ1เลยแล้วไอ้เหี้ยเอาไหม1 2 3โอเคปล่อย1 2 3โอเคปล่อย โอเคปล่อย ได้แน่นอนตอนนี้3ดาวต้องแตกบอกเลย ดูลายเซ็นนี้ไว้ โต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  แตก3ดาวแตกแล้ว ฟังไว้ฟังไว้3ดาวแตกดูนี่1ดาว3ดาวแตกครับ ตัวเหี้ยอะไรวะ ดูเรียกเอ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรวะ กูไม่รู้จักกูไม่รู้จักมึงคือใครกูไม่รู้จักเอาเป็นว่า3ดาวคือกูคุ้มละคือ3ดาวคือกูคุ้ม โอเคปะ3ดาวคือกูคุ้มละ <laughs> กูไม่รู้คือตัวไหนดาวเยอะกูบอกว่าคุ้มไปก่อนคือผมไม่รู้นะผมสุ่มได้แล้วผมไม่รู้ใครบอกว่าตัวไหนดีก็ พิมพ์ชื่อมันมานะว่าตัวไหนดีก็พิมพ์ชื่อบอกผมได้นะว่าตัวไหนมันดีนะ ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอกเกมนี้ผมเห็นเพื่อนผมมาสุ่มเล่นอะไรกันนักหนากันไม่รู้ผมในห้องผมอะ ผมเห็นมันนั่งเล่นกันอยู่นะผมก็เลยจัดซะหน่อยให้กันผมเห็นมันมีสุ่มไงเรามันมากับการสุ่มอยู่แล้วมากับการสุ่มทุกเกมอยู่แล้วไม่อยากจะโม้ เว้ยอาจจะดวงดีอะไรเงี้ย เรามากับการสุ่มอยู่แล้วครับน้องๆ กดค้าง3วิปล่อยกดค้าง3วิปล่อย เรามากับการสุ่มครับดูชะตากรรมที่ไม่อาจเลี่ยงดูไว้แล้วนำไปใช้ กูดูจากทรงและเกลือ ออกอยู่นะโจ้ ลายเซ็นแบบ อมิตรพุทธออกแน่นอน โอ้ ไม่มีเลย ไม่มีเลย skip เลยแล้วกันไม่มีอะไรน่าลุ้นเลยอุ้ยอันนี้ตัวอะไรอะ อะไรอะ pick up คืออะไรวะ คืออะไรอะไม่รู้จักไม่รู้มันสี โอเคเราจะสุ่มแม่งให้หมดเลยแล้วกันนะคุณดูกดค้าง3วิกดค้าง3วิแล้วก็ปล่อย1 2 3 1 2 3แล้วกดค้าง3วิแล้วก็ปล่อย กดค้าง3วิ1 2 3 1 2 3เซน ได้แน่นอนครับ แตกแน่นอน นี่ไอ้สัตว์แตกคืออะไรเหี้ยได้เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ ตัวอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห ตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะผมไม่รู้จักเหมือนกันน่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้กูมาสุ่มเล่นให้คนดูดูงั้นแหละได้ตัวอะไรดีก็บอกผมด้วยละกันจะได้ขิงไงอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวนะมันมีเพชรให้รับอีกหรือเปล่าวะหมดเลยยังวะ รู้สึกว่าจะหมดแล้วนะ ภารกิจแนะนำ โอ้หมดแล้ววะ ไม่มีอะไรแล้วอะคนดู ภารกิจ เฮ้ยได้อีก100ได้100เพชรแจ๋วไปเลย ได้100เพชรว่ะ ไม่น่ามีแล้วนะ น่าประมาณนี้แหละหมดละ ผมได้อีก100เพชรว่ะเรียบร้อย โอเคเป็น1,050เพชรเนาะ อันนี้คืออะไรงาน เอาเป็นว่าช่างแม่งก่อนเราจะไปสุ่มอย่างเดียวเราไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเรามาเกมนี้เพื่อมาสุ่มครับคนดู โอเคปะเรามาเกมนี้เพื่อสุ่ม เราก็ต้องสุ่มให้สุดเอ้ยเปิดดูร้านค้าก่อนมีอะไรเปล่าวะ ไหนพี่ขอดูร้านค้าหน่อยซิว่ามันมีอะไรอ่ะ โอ้ skip แม่งเลย กูไม่อ่านอะไรทั้งนั้นถึงเขาจะทำเนื้อเรื่องมาก็เถอะกูไม่อ่าน โอ้โห มันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะเอาเป็นว่าช่างแม่งแล้วกันนะ เราก็ไม่ค่อยจะเล่นสักเท่าไหร่นะเรามาสุ่มเล่นเฉยๆนะเกมนี้ โอ้1,200อ่ะไม่พอขาดอีก150อ่ะไม่เป็นไรสุ่ม120อะไรกัน ออกแน่นอนครับคนดู skip แม่งเลย แตก โอ้เกลือ ยังไงก็ได้ครับยังไงก็ได้ครับบอกเลยยังไงก็ได้ครับ3ดาวต้องออกครับบอกเลยว่า3ดาวต้องออก คำเดียว3ดาวต้องออกอ่ะเปิดไปอีกครั้ง ดูลายเซ็นนี้คำว่า DPD ออกแน่นอน ดูไว้ดูแล้วนำไปใช้ ดูแล้วนำไปใช้ แตกแน่นอน โอ้ ไอเวรเลดดรอปมึงเท่าไหร่กันเชียววะ คิดมึงออกยากนะหรือไงวะกูอยากได้ตัวที่3ดาวอย่างเดียวกูไม่เอาตัวเลยเข้าใจมี เข้าใจมี รับรองแตกตานี้แตกแน่นอน เซ็นครับเซ็น เราทำการเซ็นไปที่เรียบร้อยนะคนดู กูรับไม่ได้เชี่ย กูรับไม่ได้ ถามว่าคุ้มไหมสำหรับการสุ่มทีละ200เอ้ย100 120กูมองว่าไม่คุ้มเลยแต่กูก็จะสุ่มไม่รู้ทำไมกูอยากสุ่ม กูมาเพื่อสุ่มเท่านั้นแหละ ไม่ได้มาทำอะไรเกมนี้มาเพื่อสุ่มโอเคปะมาเพื่อสุ่มอย่างเดียวครับ มาเพื่อสุ่ม ข้ามาเพื่อสุ่มเท่านั้น ฟูกะ ยิดขี้ชื่อคนน่ารักลีฟูกะ ฟูกะยู ฟูกะยูมิอ่ะ น้องฟู และเส้นในความตาย เซ็นเข้าไปเซ็นอย่างเดียวครับ น้องอะไรกะ อะไรเนี่ยชื่อน้องว่าอะไรกะ ชื่ออะไร เซลิก้าเซ ลิก้า เหมือนชื่อตัวละครใน RV เลยแม่ง เชี่ยก๊อปกันมาโอ้กันไปหรือเปล่าวะ ก๊อปกันมานี่หว่า ลายเซ็นนี้แหละออกแน่นอน ออกแน่นอนครับลายเซ็นนี้ โอ้ กูรับไม่ได้วะอะไรชื่อน้องอะไรเนี่ยโอ้กูได้หมดแล้วโยชิมิ โย ชิมิชิมิ นั่นแหละน่ะชื่อนั่นแหละครับ ประเด็นไม่ต้อง แบบสุ่มอย่างเดียวครับเหลือ330แล้ว เราไม่สนใจอะไรทางนั้นเราจะสุ่มอย่างเดียว ลายเซ็นแห่งความว่างเปล่า แตกโอ้ มึงก็ไม่คิดจะออกให้กูนะ อู้หูเป็นลูกเลย จูลี่ จูลี่จูลี่นั่นแหละ ภาษาไทยเกรด4แม่ง เหลือเท่าไหร่วะ เหลือครั้งสุดท้ายละเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะได้เจอเธอเรื่องในวันนั้นไม่ใช่เรื่องแบบโอ้น้องน่ารักมากเลย โอ้เปิดไปแล้วครับน้องสาวได้แน่นอน ได้แก ได้โอ้ สภาพ อะไรวะ โมโมอิ โมโมอิโมโมอิ โมโม โมโม น้องโมโมอิโอเคหมดแล้ว โอเคครับคนดูวันนี้เราก็มาสุ่มครับเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมใครที่รู้สำหรับตัวละครตัวไหนโหดตัวไหนโกงนะครับผมก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมว่าผมได้ตัวอะไรบ้างนะแต่ผมก็ไม่ได้ค่อยได้เล่นหรอกเกมนะผมแค่เห็นเพื่อนผมเล่นกันนะครับผมก็เลยจะแบบจะมาขิงเพื่อนนิดหน่อยอะไรประมาณนี้แบบ นั่นแหละ นั่นแหละ ก็แบบอยากจะเปิดขิงเล่นอะไรเงี้ยว่าแบบได้อะไรอะไรอย่างงี้นะ ดูดิว่ามันได้อะไรบ้างอ่ะโอ้เราก็ได้ประมาณนี้เนาะตัวละครละ ได้ประมาณนี้เนาะ นี่แหละครับ แข้งว่างก็ไปนั่งไล่ดูให้ผมหน่อยนะเนี่ยผมได้ประมาณนี้นะตัวละครแหละไม่มีอะไรมากนะคนดู ประมาณนี้นะโอเคปะ ประมาณนี้เลย ผมก็ไล่ประมาณนี้เลยครับผมเนี่ยตัวละครได้3ดาวมา2ตัวแค่นั้นแหละประมาณนี้นะคนดูผมก็ 5,000 เพชรผมก็ไม่ได้เยี่ยเลยนะคนดูโอเคผมคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับอยากให้ผมสุ่มเกมไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมแต่ขอเป็นเกมที่ไม่เสียตังค์นะเพราะช่วงนี้ไม่ค่อยมีจะตังค์สักเท่าไหร่นะคนดูปีใหม่ก็ตังค์ไม่มีนะครับผมไปละบ๊ายบายไว้เจอคลิปหน้าผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะจุ๊บๆ